นี่ค่ะ
ครับ
อ้าว ไม่ทอนน้อยจัง มันมีแปดไม้มันก็ต้องสี่
ไม่ใช่ไม้ละห้าหมดเหลือไม้ละสิบ ก็ฟังไม่ทันจบเลย
ตายแล้วพูด
ลูกชิ้นไหมครับลูกชิ้นไหมครับ
พ่อค้าทางนี้ ทางนี้หน่อยค่ะ ลูกชิ้นไม้เท่าไหร่คะ
ไม้ละห้าบาทหมดครับ
งั้นเอาหมดเลยนะคะ
อ่ะได้เลยครับ
นี่ค่ะ
ครับ ขอรับ อืม อืม อืม
อ้าว ไม่ทอนน้อยจัง มันมีแปดไม้มันก็ต้องสี่สิบบาทไม่ใช่เหรอคะ
ไม่ใช่ไม้ละห้าหมดเหลือไม้ละสิบ ก็ฟังไม่ทันจบเลย
ตายแล้ว พูดก็พูดไม่หมด พูดไม่จบ ไอเราก็คิดว่าไม้ละห้าบาทเหมาหมดเลย จะกินหมดไหมเนี่ย กินหมดไหมอะ คิดว่าถูกเหมาหมดเลยตายแล้ว